วันนี้มาตัดหญ้าตามขอบคันนาเพื่อนให้ดูโล่งขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ป้องกันสัตว์ มากัดกินต้นข้าวเพื่อนก็ใกล้จะออกรวงแล้วเนาะ นี่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเพื่อน ใบของเขาชี้ตรงแสดงว่าเขากำลังจะออกรวงแล้วเพื่อนสังเกตดูใบของเขา ก็จะแหลมๆเนาะก็จะชี้ตรงขึ้นไปแสดงว่าข้าวกำลังจะออกรวงเนาะ ป้องกันหนูป้องกันแมลงป้องกันสัตว์ที่จะกัดกินข้าวเพื่อนทำให้เขาโล่งขึ้นนิดนึงรอบคันนาเนาะ บรรยากาศทุ่งนารอบเชิงเขาเพื่อน ทุ่งนาบนดอยเพื่อนทำนาได้เหมือนกันตรงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียว พิกัดตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนาะ บรรยากาศภาคเหนือเพื่อนทุ่งนาในภาคเหนือ ก็จะมืดครึ้มนิดนึงเพราะว่าอยู่ใกล้เชิงเขาใกล้ภูเขาก็เลย อาจจะดูหมอก หนานิดนึงช่วงเช้า ก็จะมืดๆนิดนึงเนาะ ตัดหญ้าให้สะอาดเนาะรอบคันนา เพื่อป้องกันไม่ให้หนูกัดกิน ข้าวเนาะเพราะว่า จะเสียหายเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังจะออกรวงแล้วเนาะนี่ กำลังจะออกรวงแล้วเพื่อน ถ้าโดนกัดกินเข้าไปก็ จบเลยเพื่อนไม่สามารถออกรวงได้อีกเพราะว่ามัน เลยระยะเวลาแล้วเนาะใกล้ออกรวงแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ใช้การตัดหญ้าเพื่อนไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะเพราะว่าจะเป็น อยู่บนภูเขาก็ตรงนี้ก็จะทำแบบอินทรีย์เนาะทำนาแบบอินทรีย์เพื่อนปลอดสารเนาะ ทำนาแบบปลอดสารเคมีเพื่อน ทำนาแบบอินทรีย์เนาะ เป็นข้าวอินทรีย์ ปลูกไม่เยอะเพื่อนปลูกแค่ 2-3 แปลง ก็เป็นแปลงใหญ่อยู่เนาะ ไว้กินเฉยๆ ไม่ได้ไว้ขายเนาะ ไม่ได้ปลูกเพื่อการค้าเพื่อปลูกเพื่อการบริโภค ในครัวเรือนเฉยๆ เป็น ปลูกไว้กินเองเนาะพูดง่ายๆเนาะภาษาชาวบ้าน ก็เลยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้การตัดหญ้าให้โล่งรอบๆคันนาเนาะ แบบนี้ ก็เป็นบรรยากาศ หมู่บ้านในชนบท รอบเชิงเขาเพื่อนบนดอยเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้านแต่ก่อนก็ใช้การเกี่ยวเพื่อนใช้ อุปกรณ์ถากหญ้าเอาเนาะทุกวันนี้ก็มีเครื่องช่วยทุ่นแรงมีเครื่องตัดหญ้า ก็เลย เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเลยเนาะจะได้เร็วขึ้นนิดนึง ลดระยะเวลาในการทำงานได้ ไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ เพราะว่าพื้นที่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ชมวิวรอบๆตรงนี้เนาะ บรรยากาศ บนภูเขาอยู่สวยๆเนาะ